ค่ะและสำหรับ EP นี้นะ เราก็จะมาติดตามเส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงของน้องหลงกันนะคะ ตามไทม์ไลน์ประวัติการเช็คอินที่เราเห็นน้องวิ่ง cast งานนั่นนี่โน่นตึกแกรมมี่บ้าง ช่อง 3 บ้างสตูดิโอเวิร์กพอยต์บ้างในที่สุด น้องก็มีผลงานสู่สายตาประชาชน ค่ะเรามาเริ่มกันที่การเป็นปรัชนีนักร้องเสียงเพราะหรือนักร้องเสียงเพี้ยน ในรายการ I Can See Your Voice ซึ่งหลงก็ได้ไปออกใน EP ที่ 171 นะคะ วันที่ 29 พฤษภาคม 2562 นะคะ ต่อมาในช่วงปลายปีค่ะน้องก็ได้เป็นทีมนักแสดงของซีรีส์สายวายชื่อ I Am Your King 2 นะคะ ที่ปล่อยไปในช่องทางของแอปพลิเคชัน Line TV แต่ว่าตอนนี้ Line TV ปิดตัวไปแล้ว เพื่อนๆสามารถติดตามได้ในช่องทาง YouTube ของบริษัทผู้ผลิตนะคะ ก็คือก้าวหน้า Channel ค่ะ ต่อมาน้องก็ได้ไปถ่ายทำรายการรู้ไหมใครโสดนะคะ ซึ่ง on ออกมาเป็น EP ที่ 3 และหลงก็ได้มีโปรเจกต์ถ่ายซีรีส์ที่ชื่อว่า Love of Time กาลเวลาที่หมุนเวียน ซึ่งมี plan จะไป on ที่ประเทศจีน แต่ว่าตามที่ตัวเองสืบใน Instagram นะคะ จะมีการโพสต์อยู่แค่ปี 2020 และในเพจ Facebook ของซีรีส์นะคะ ก็มีการแจ้งปิดตัวซีรีส์ไปอย่างเป็นทางการ น่าจะเป็นเพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด -19 และอีกซีรีส์หนึ่งที่เห็นน้องมีการโพสต์รูปพร้อมกับใส่แฮชแท็ก Motorcycle the Series หรือว่าวุ่นรักนักบิดนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เห็นน้องในทีมนักแสดง ทั้งนี้ในส่วนของตัวซีรีส์เองก็ไม่ได้มีความคืบหน้านะคะ ตั้งแต่ปลายปี 2563 และเนื่องจากหลงได้เป็น brand ambassador ของคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ น้องก็มีการถ่ายซีรีส์วายออกมา 2 EP โดยซีรีส์มีชื่อว่า Bangkok the Series นะคะ ซึ่งก็เป็นชื่อที่พ้องกับชื่อคลินิกแห่งนี้ ช่วงปลายปีนะคะ น้องก็ออกผลงานมาเป็นโฆษณาไทยชูรสตราชาดานะคะ กับวลีสุดฮิตกินข้าวครับกินข้าว กลางปี 2021 หลงก็มีผลงานซีรีส์วายสั้น EP เดียวที่มีชื่อว่า Love Advisor หรือเพื่อนทักว่ารักนะ ช่วงปลายปีหลงก็ได้มีการไปแจมกับทีมนักแสดง Gen Y The Series 2 สำหรับปีนี้นะคะ 2022 เริ่มต้นด้วยการปล่อยผลงานเบื้องหลังการเป็นพระเอก MV นะคะ ในวันที่ 12 มกราคม ซึ่งเป็น MV ที่มีชื่อเพลงว่าพันภพนะคะ เป็นเพลงของปู่จ๋านลองไมค์ featuring กับ King ชนาวิทย์ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้ว recommend ให้ไปฟังเลยนะทุกคน เพลงนี้ก็มีการร้องโดยคุณคิงเนี่ย เสียงเพราะมาก แรปก็เนื้อหาดีโดยปู่จ๋านนะคะ ดนตรีเพราะ MV ก็ซึ้งกินใจมันจะเป็นแนวแบบว่า period ข้ามภพข้ามชาตินิดนึง ซึ่งทางช่องเองก็มีแนวทางการรีวิว MV สายวายนะคะ เพื่อนๆสามารถไปตามฟังการรีวิวเนื้อหาโดยละเอียดได้นะคะ ใครที่ดู MV จบแล้ว ยังมีความจิ้นความอินกับคู่หลงเพชรนะคะ ก็สามารถตามไปดูใน channel ของเพชรได้นะคะ กับ Vlog 1 วัน 2 คาเฟ่ไปดูซิว่าเขาทำอะไรกันบ้าง และสาเหตุที่ทำให้หลงดังเปรี้ยงปร้างอยู่ในตอนนี้ ก็เกิดหลังจากที่หลงได้ไปเป็นคู่เดทกับดีเจต้นหอม ในรายการแฟนกันวันเดย์ EP 2 ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ในบรรยากาศเดทกันแบบครอบครัว คือมีน้องปกป้องไปด้วยไปเที่ยวสวนสัตว์กัน จะเห็นได้เลยว่าหลงเป็นคนที่ใจเย็นใจดีและสามารถปรับตัวเข้ากับปกป้องได้ มันเป็นบรรยากาศของความเป็นครอบครัวที่น่ารักมาก ส่วนการเดทกันแบบคู่รักในภาคกลางคืน ก็มีความซาบซึ้งจนทำให้ดีเจต้นหอมน้ำตาไหล ซึ่งนี่ก็ทำให้แฟนช่อง Workpoint และแฟนรายการแฟนกันวันเดย์ได้มีความอิน ความจิ้น ความฟินมาก และลุ้นให้ทั้งคู่ได้คบกันจริงๆ และทำให้เกิดด้อมหลงหอม ความอินต่างๆ เหล่านี้รวมไปถึงตัวช่อง Workpoint เอง ซึ่งได้มีการทำคลิปนะคะ ย้อนหลังไปถึงเส้นทางของโชคชะตาที่ทั้งคู่ได้มาพบกัน เพราะว่าก่อนนั้นน่ะดีเจต้นหอมเคยไปเป็น commentator ในรายการ I Can See Your Voice ที่หลงเคยไปออกเมื่อปี 2019 นะคะ ประมาณเกือบ 3 ปีผ่านมาทั้งคู่ก็ได้มาเจอกันในรายการแฟนกันวันเดย์แล้วไม่แปลกเลยนะที่หลงจะถูกเลือกเพราะว่าหลงเป็นสเปคของต้นหอมอยู่แล้ว ส่วนดีเจต้นหอมเองก็ได้มีการชวนหลงไปไลฟ์ขายของ และชวนกันทำคลิปอีกเยอะแยะมากมาย ปล่อยในช่องทาง YouTube Channel DJ ต้นหอมชนีอินดี้ ตอนนี้หลงก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นทุกวันนะคะ ก็จะมีการได้รับเชิญให้ไปออกรายการต่างๆ ผลงานการแสดงในซีรีส์วายเรื่องถัดมานะคะ ซึ่งจะออนในวันที่ 24 เมษายนนี้นะคะ สามารถชมได้ในวันอาทิตย์เวลา 23 นาฬิกาทางช่อง MCOT Modern 9 และก็สามารถดูย้อนหลังได้ช่องทาง VTV เวลา 24 นาฬิกาค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ หลงก็รับบทเป็นหมอภาค แล้วก็มาถึงผลงานล่าสุดของน้องนะคะ ซึ่งหลงสามารถ cast ได้เป็นนักแสดงเต็มตัวในซีรีส์วายที่ชื่อว่า Love Syndrome 3 รักโคตรโหดอย่างมึง ซึ่งสิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์ก็คือต้องออกตัวก่อนนะว่าตัวเองเป็นน้องหมีของน้องแฟรงค์พอได้มาทำข้อมูลของน้องหลง แล้วรู้ว่าเขามาเล่นซีรีส์ด้วยกัน อันนี้ก็ขออนุญาตจินต่อไม่รอแล้วนะ และสำหรับงานเปิดตัวซีรีส์ที่มีไปเมื่อต้นเดือนเมษายนนี้ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนนิยายแฟนซีรีส์อย่างล้นหลามเลย ตัวน้องเองก็รู้สึกยินดีและขอบคุณทางแฟนคลับมาก ซึ่งน้องก็ได้รับของขวัญของฝากที่ระลึกจากแฟนคลับมาด้วย เอาล่ะค่ะทุกคนแนะนำนักแสดงซีรีส์วายดาวรุ่งพุ่งแรงหลงซื่อลีกันมาหลาย EP ทีเดียว คราวหน้าถ้ามีนักแสดงคนไหนน่าสนใจเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะ